สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC กับทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับมื้อนี้อาจจะมาเดึกแน่บ่แม่นมื้อนี้ดอกคลิปนี้นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ มีข่าวดีข่าวตื่นเต้นมาเว้ามาจาให้ฟังครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ได้เฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งไปนะครับ ในส่วนของเพลงดังเนาะกับอีกเพจหนึ่งนะครับ กับอีกเพจหนึ่งบัดที่นี่ครับพี่น้องล่าสุดล่าสุดครับ ระหว่างที่ผมเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็คือ2ทุ่ม16นาทีนะครับ เพิ่นก็โพสต์ประมาณ2ทุ่มนะครับ จากเพจนะครับ คนลูกทุ่งนะครับผมเพิ่นก็ได้โพสต์นะครับกระทู้ว่า ล้อมวงมันนะ Radio Top ไทยนะครับ Community 20 ก็หมายความว่า 20 อันดับนะครับ เพลงดังที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็ติดมา 2 เพลงด้วยกัน ซึ่งเพลงแรกนะครับ เพลงแรกพี่น้องนะครับบ่คิดบ่ฝันนะครับ เพลงแรกก็คือ จบแบบเท่ๆครับผม จบแบบเท่ๆครับ ไม่ใช่จบแบบบ่เท่เด้นะครับ เพลงจบแบบเท่ๆนี่ออกก่อนนะครับ ติดมาอันดับที่ 7 นะครับ อันดับที่ 7 ของ20 อันดับเพลงดังที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับผม และกสิขาดไปบ่ได้ครับพี่น้อง นี่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งซิงเกิลที่ 2 ครับผม เลือกเขาสาอ้ายครับ ติดอันดับ 1 นะครับ ท็อปไทยนะครับพื้นที่นะครับนี่ล้อมวงมันเรดิโอนะครับ อันดับ 1 จาก 20 อันดับเพลงดังที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับผมเพจคนลูกทุ่งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพจคนลูกทุ่งนะครับกับมีผู้ติดตามนะครับทางเพจเพิ่น 1.8 แสนนะครับถูกใจไปอยู่ที่ 9.8 หมื่น user หรือ 80,000 คนนั่นเองนะครับผมนอกจากขอแสดงความยินดีครับน้องหญิงและกะขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับผมโอ้สุดยอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเช่นเก่าเช่นเดิมสั้นๆนะครับกะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำในเด้อรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ